นะคะเพื่อนๆค่ะมื้อนี้เมย์ก็จะมาทำแกงอ่อมนะคะ ปลาดุก กับใบยอนะคะเพื่อนๆค่ะ ไม่รู้จะทำอะไรทานนะคะก็จะผัดพริกแกงกับน้ำมันนิดนึงก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็จะไม่ทาน มันมากนะคะจะใส่กะทิ ใกล้ๆที่จะเสร็จแล้ว กะทิจะได้ไม่แตกมันนะคะเพื่อนๆค่ะ จะผัดพริกแกงให้หอมก่อนนะคะ นี่ก็จะผัดไปเติมน้ำไปนะคะเพื่อนๆค่ะพริกแกงจะได้ไม่แห้งเนาะ แกงเริ่มหอมแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ก็ปลาดุกนะคะหั่นชิ้นมาแล้วนะคะ ขายซื้อมาให้นะคะ เราไม่รู้จะทำอะไรทานดีนะคะก็แกงใบยอใบยอก็ต้นที่บ้านนะคะเพื่อนๆค่ะเมย์ก็เด็ดไว้ เมื่อเย็นวานเนาะ ก็ลวกแล้วนะคะ ลวกแล้วก็ต้มด้วยน้ำเกลือนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ต้มเสร็จนี่ก็เอาน้ำนะคะนี่นะคะน้ำเย็น แช่ไว้นะคะแล้วก็ส่งขึ้นมา แล้วก็รอผัด ปลาดุกกับพริกแกงให้หอมก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ ปลาดุก เดือดแล้วนะคะมีเติมน้ำไปพอมันก็ จะใส่ใบยอลงไปนะคะเพื่อนๆค่ะ ใบยอที่เราลวกไว้นะคะ ลวกกับน้ำเกลือไปแล้วก็จะใส่ลงไปนะคะ ก็ชอบทานนะคะใบยอเมย์ก็จะใส่หมดเลยนะคะเพราะเดี๋ยวมันเละแล้วมันก็เหี่ยวมันก็ ยุบตัวนะคะเพื่อนๆค่ะใส่หมดเลยก็ชอบทานนะคะใบยอนะคะ คือสมุนไพรไล่หวัดนะคะ ก็ คนเยอะปลาก็จะเละนะคะเพื่อนๆค่ะ ค่อยๆกลับนะคะ ขอให้ผักยุบตัวก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ก็จะเติมน้ำอาจจะเติมน้ำลงไปอีกเดี๋ยวดูก่อนนะคะดูตอนเขายุบก่อนนะคะ เริ่มเดือดแล้วนะคะมันก็จะเติมน้ำปลาลงไปสักนิดหน่อยก่อนนะคะก็ ดีขวดเก่าหมดพอดีนะคะ เปลี่ยน โรยเกลือป่นนิดนึงนะคะเมย์ไม่ได้ โรยเกลือป่นนิดนึงนะคะ รสดีนะคะเพื่อนๆค่ะใครชอบผงนัวผงอะไรก็ใส่ได้เลยนะคะ ก็เมย์จะใส่แค่รสดีพอแล้วนะคะ จับก้อนเนาะ เดี๋ยวมาชิมรสกันนะคะเพื่อนๆค่ะ อ่อนไฟนิดนึงนะคะ อ๋อนี่นะคะกะทิจะไม่แตกมันนะคะเพราะเราใส่ตอนช่วงหลังนะคะ น้ำมันก็จะเป็นสีขาวนวลๆนะคะเพื่อนๆค่ะ จะไม่แตกมันแบบเป็น เป็นมันเป็นมันเขาเรียกอะไรนะมันลอยใช่ไหมคะ เดี๋ยวลองชิมรสนิดนึงนะคะเพื่อนๆค่ะไม่กล้าคนเยอะนะคะเดี๋ยวปลาจะเละนะคะเพื่อนๆค่ะ อืม อร่อยแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ว่า แค่นี้เลยนะคะสำหรับแกงปลาดุกใบยอของเมย์นะคะฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะมาทานด้วยกันนะคะ บ้านเมย์เขาเรียกแกงอ่อมปลาดุกใส่ใบยอนะคะ มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆค่ะเมนูบ้านๆนะคะแต่ทานอร่อยนะคะแกงอ่อมใบยอปลาดุกใบยอนะคะพูดผิดพูดถูกค่ะ มาค่ะมาทานด้วยกันนะคะ